นี่คือโดรนนะคะ ใช้โดรนฉีดยาของ ทุเรียนนะคะ ไปนู้นแล้ว
อ่ะอ่ะ อึ๊บอึ๊บ
ถ่ายโดรนอยู่เนี่ยค่ะ โอ้โห ใหญ่มากเลย นี่นะ นี่สวนทุเรียนนะคะ เอามาส่งให้กับลูกค้าค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถึงที่แล้ว เมื่อกี้เห็นโดรน ไปไหนละ โอ้ ไปนู่นละนู่นนู่น
หนูต้องปิดแมสเลยพวกฉีดยา
อืม ปิดแมสไว้แล้ว
อืม
กำลังลง โดรนอยู่ ก็เลยปิดแมสไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าพี่เขาฉีดยาใช้โดรน โดรน
ใช้โดรน
นี่ โดรนโดรน นี่ทุเรียนนะคะทุเรียน
เขาเรียกว่าโดรน
ตอนนี้ก็ถึง ถึงที่แล้ว ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ก็มากับพี่กบค่ะ พี่กบก็ปิดแมสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่กบ
สวัสดีครับ
โอ้โห มาถึงที่เลยนะคะ วันนี้บริการ
อืมเอาอาหารพืช จุลธาตุ
บริการถึงที่เลย
แล้วก็ถือโอกาสมา
เที่ยวชม
เที่ยวชมสวนทุเรียนของลูกค้าด้วยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ พี่กบก็ไป ถึงที่เลยนะคะ วันนี้ถึงที่แล้วนะคะ ก็ขอตัวไปหาลูกค้าก่อนนะคะ เมื่อกี้เห็นโดรนขึ้นไปนะ ก็เลยปิดแมสนะคะ พี่เขาใช้โดรนฉีดยาดูดิ
อ่า
ทุเรียนเป็นดอก มีลูกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอยุติคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
นิดเดียว
สวัสดีค่ะ